วันนี้เป็นแกงไตปลาแห้งนะคะ ซื้อมาลอง ลองครั้งแรกเลยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าในนี้นะคะ อัดแน่นไปด้วยเนื้อปลาทั้งนั้นเลยนะคะโอ้ชิ้นใหญ่มาก แล้วเราก็มีผักสดนะคะ อันนี้ชะเอมนะคะ ชะเอมนี่เขาบอกว่ากินได้ทั้งแบบดิบแบบสุกนะคะ อันนี้เป็นแบบดิบ แล้วก็มีแบบสุกด้วย แบบต้มสุกนะคะ ลองชิม ลองชิมดูก่อน อันนี้กินแบบสุกก่อน อืมออกหวานๆนะคะ มีความฝาดฝาดนิดๆ แต่ว่ากินแล้วรสชาติแบบออกชุ่มคอ